ต้องต้องดูหน้ามัน
อ๋อนี่ไงปอกปอกนี้ใช่ไหมครับ
ใช่ใช่
เนี่ยหนูลองเคาะดิ เออ เจออีกแล้วเพราะว่ามี
โอ้นี่ไงนี่ไงอ๋ออ๋อนี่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 
ว้ายอุ้ยออกมาแล้ว
นี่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 อุ้ยอ๋อลุง
อุ้ยคุณลุงมาต่อสู้หนูอ้าวอุ้ยดูมันแห้งแบบไหล
แม่นบอ
ตัวไม่ใหญ่
น่ะใกล้ๆตัวเมียมันคุณลุงหนูหนูหนูอยากจับอ่ะจับยัง
มาแล้วครับมาแล้วครับ
ได้ครับเนี่ยจับอย่างลุงเนี่ยเนี่ยจับอย่างลุงเนี่ย
ไง ต้องจับตรงไหนมัน จับอย่างลุงเนี่ย
ใช่ครับ
โอ
อุ้ย้นางน้ำแตก
ยมันฉีดน้ำ มันน้ำแตกด้วย
นี่ค่ะ อันนี้คือตัวเมียนะคะเพราะว่าจะมีอีตรงนี
ใช้่
ใช่
มีตัวผู้อีกตัวหนึ่ง
อ้ามีเหรอครับ
ว้ายยังอยู่เป็นครอบครัวเหรอคะ family หรือว่านางกำลังกันผู้เล่น
เราเห็นปูที่กำลังจะมีเซ็กกันนะครับผมแล้วเราก็เลยมาจับ
อุ้ยฉันขอโทษพวกเธอนะพวกเธอเซิงกันอยู่ใช่ไหม
<laughs>
แต่เราจะปล่อยให้พวกเธอกันนะ
เดี๋ยวแฟนเขากำลังออกมา
เนี่ย
อ๋อนี่ไงมาแล้วมาแล้วมาแล้ว โอ้ใหญ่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 
โธ
ใหญ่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 
กล้ามใหญ่มาก
โอ้ยเริ่มเลย
ซ้ำข้าโอ้ยพี่มุกไม่ได้ว่าเอาเล่นเนี่ย
โคตรใหญ่
นี่ยังไม่ใหญ่นะเนี่ย
เอาจริงเหรอครับ
ถือว่าไม่ใหญ่
อันนี้ไม่ใหญ่เลยครับลุง
คุณลุงอันนี้ไม่ใหญ่เหรอคะ
โอ้โห
มึงยี่ล่ะ
ยังไม่ใหญ่
ว้ายอีนี่มาของใหญ่ได้อีห่านี่ มึงมาของใหญ่ได้นี่
นั่นเลย
อ่า
เย่ตัวผู้กับตัวเมียค่ะ
อันนี้มาคู่ครับ ตัวผู้กับตัวเมียครับผม นี
นี่จ้าตัวผู้กับตัวเมียจ้า
่ สองแต้ม
ผู้ชายตัวใหญ่ผู้หญิงตัวเล็กก็
<laughs> อู้ตายแล้ว
มัดไปให้
ใช่ไหมครับเราเรามัดยังไงครับ
เอาตัวไหนคะ
จำไม่ได้แล้ว
มัดอ่ะ
มัดอะไรก็ได้ครับลุง
คุณลุงตัวนี้แหละครับปล่อยไหม
หนูจะเอาไปทานแล้วอ่ะ
ไม่ไม่ไม่อันนี้ไม่ทานหรอก
ถ้าไม่ทาน
ตัวน้อยอ่ะสงสารนางเพราะนางเพิ่งเดินเย็ดไปอ่ะ
อ๋อ นางอ่อนแรง
เออนางอาจจะแบบท้องอาจจะออกลูกออกเต้าอะไรก็ได้
ดูคลิปนี้จบแล้วก็อย่าลืมกดไลค์กด Subscribe ช่อง One Playground ด้านล่างนี้นะครับผมแล้วก็อย่าพลาดความมันอื่นจากทางช่องครับไปเลยครับ
เนี่ยไปทางนี้ค่ะความมันช่องอื่นค่ะเลือกดูได้เลยค่ะนี่ค่ะ
ไปค่ะ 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 ไปเลยครับ
นี่เลยค่ะนี่เลยค่ะ
นี่นี่อยู่นี่นี่